ใส่หยังแหน่แม่ อุขี้ปลานี่ แม่ ใส่อะไรบ้าง อุขี้ปลานี่
ข้าวปลาแดก
ตำพริก ปลาแดก
ผงชูรส น้ำปลา
ผงชูรสแล้วก็น้ำปลา แล้วผักอีตู่บ่
อีตู่
แค่นี้ กระเทียมบ่ใส่บ่ กระเทียมบ่ใส่ครับ อุขี้ปลานิล มันมีขี้อยู่บ่แม่นี่ ฮะ มีขี้จักหน่อย
ตับมัน ขิวกับใส่มัน
นั่นล่ะ มันมีอยู่บ่ที่นี่
ใส่มัน ใส่มันจักหน่อย
ผสมกันจักหน่อยบ่ แซ่บบ่มีพริก
ตับมัน
บ่ใส่บักนาวบ่แม่ บ่ขมบ่
บ่ขมเด้อล่ะ ขมก็ดี มันแสบนิดนึง
ใส่บักเขือเทศ บักนาวเผาลงไป หมู่เฮ็ดสู่กินแซ่บอยู่เด้
ฮะ ว่า
เอาสูตรอีสานแท้ๆ เลยนะครับ แกงเห็ดเผาะเฒ่าอีกแล้วแม่ คือบ่นึ่งแช่เย็นไว้อีกแล้วแม่ นึ่งไว้อีก
นึ่งไว้อยู่ บ่ จะมาลักไปกิน
เออ บ่ลักกินดอก
ว่างามนี่ต้องมันกิน กินสด
ใส่อิหยัง ตะไคร้พร้อม
ใส่ตะไคร้ โรยตะไคร้
ตะไคร้หั่นมาลงพร้อมแม่ หั่นลงแล้ว แม่แกงสานบ่เป็นบ่แม่ เคยแกงอยู่บ่ แกงหน่วยมันแหม แกงหมอนอ่อนมันแหม หม่องจุ่มมันอ่อนหน่วยมันแหม บ่เคยกิน คนละภาค แม่เคยกินแต่อาหารอีสาน อีสาน ครับ ใส่ผักอีตู่ จักนาทีนี่แม่ ประมาณให้
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่นี่ ปรุงรส คันจะเค็มก็ใส่น้ำปลาอีกบ่
แซ่บแล้ว
พอดีแล้วมันบ่นี่ เป๊ะ เอามาอีตู่ห่วย อุขี้ปลาครับ เนี่ย
อุตับปลานี่
ตับปลานิล
ปลานิลกินได้ ตับ
ครับ
นี่แต่ตับ
นี่ตับล้วนๆ ซั่นแม่ว่า
แฟนคลับกินแล้วมันติดใจเลย
แฟนคลับได้กินจะติดใจเลยแม่ว่า ขี้มันสิบ่มี มีแต่ตับล้วนๆ ตับกับไตมันก็พวกไส้แซ่บๆ มันน่ะ สิมีขมเล็กน้อยบ่แม่
บ่ขม
บ่ขมเลย
นี่มันเหลือ เดี๋ยวผมก็
บ่ได้ใส่เสื้อ ใส่เสื้อยาม
แซ่บ
แต่งตัวบ่สุภาพยาม ถ้าแต่งตัวสุภาพมาอยู่นี่ เหงื่อแตกออกเบิด นี่ครับ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ ยามกินข้าว แม่ว่าแซ่บก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะฝานหุงให้แม่ก่อน ฝานว่าไง นี่สิฝานโซ่บ่บ่งามบ่ฝาน
โอ้ย ฝานบางๆ
ฝานบางๆได้มีดคมมันหนา
พวกหนากับฝานเบาๆปลายมันฝาน
โอ้ยน่าได้กินเนาะ
ต้องมีพริกแกง
น่าได้กิน วัยรุ่นใจร้อนเนาะจะมาเฮ็ดสบายเลยวะ
นอน นอนบ่นอนกับนอนอยู่แบบอย่างคิด มาจะทำกับเรียน
ตำยำบักหุ่งซื่อบ่ถ่ายแล้วครับถ่ายตอน ตำ ฝานก็ฝานจั่งซี้ล่ะครับฝานไล่จากดากมันขึ้นมาเรื่อยๆหุ่ง สิได้แซ่บเบิดไปพร้อมกัน โอเค ง่ายๆครับ ตอนนี้แม่ข้าง หม้อแกงเห็ดเผาะแล้วครับ สดสะใจรสซุปน้ำโกโก้รส แล้วตอนกินแล้วเราแกงเห็ดเผาะแกงซุมื้อแล้ว นี่เมนูแซ่บ โอเคครับ ครับฝานเสร็จเรียบร้อย ตอนบักหุ่งฝีมือผมบักหุ่งมันหน่วยน้อยได้เป็นจั่งซี้เนื้อแซ่บตอนโคโลคิเลนิดหน่อย เกลี้ยงตับครับตอนแบบนี้ พดได้แม่ โอ้แตกใส่คนพร้อม
นี่หยัง
เห็ดเผาะใหญ่
เป็นหยัง
แตก
โอ้ย ทำไมได้ตัวมึง
โอ้ยแตกใส่หน้าผมเด้อฝงลงสูงงาน
มันมีพิษทีเดียว
ไว้ เห็ดเผาะมันสิบ่แตกบ่ โอ้ย
เฮ็ดพอฝากมันสิแตก
แสดงว่าเห็ดเผาะฝาย ครับแม่ได้ส้มปลาตองมาพร้อมสามห่อ กินดิบโลดแม่ว่าขี้ให้แหน่แม่
โอ้ยมันสิเลย ดีนะ
ปิ้งปลาเข็งสองตัว อันนี้ยังแม่ ทอดบ่ของข้าวปั้น
มันกับปั่น
ของข้าวปั้นบ่ ไก่ต้มปลา ข้างทางนอกจักสองอันไว้กินดิบอันหนึ่ง ข้างไว้ริมเตาไหม จึ๊บ นี่ครับกินสุกได้ไหม กินแต่ดิบไป สุกพอส่ำหนึ่งก็แซ่บแล้ว ส้มปลาตองครับกินกับพริกหน่วยดิบๆก็แซ่บแล้ว แม่ว่า ตำบักหุ่งกิน ตำบักหุ่งใส่บักนาวใหม่ๆหอมๆหินๆแซ่บอีหลี แต่แม่ใส่ตอนปลาแดกให้บ่ได้เพราะปลาแดกเดี๋ยวมันสิเค็ม ตำส้มตำต่อไป ตอนหุงลงยังไง
เออมันโป่ง
ไว้โป่งเหรอ
เอามาพริกต้ม
ชั่วไปเก็บเห็ดก็ได้กอให้เบิ่งจังเสียได้ไหม มีเวลาบ่
มันสิมีเวลา
เก็บเห็ดละโงกยังอยู่นะแม่
อยากเสือเฮ็ดละโงกอยู่ที่ใดแถวเฮาสิมี อยู่ภูพาน
นี่กินกับส้มปลาพวกนั้นแม่ ใส่ตอนบักหุ่งลงจักหน่อยครับมันจั่งบ่เด่นว่าซั่นแม่ว่า สูตรการตำคือบ่ใส่สากใหญ่ตำนะ จั่งแหลกเร็ว ไปเก็บเห็ดนี่โว้ยนำไปเบิ่งเลยเนี่ย เอาบักหุ่งลงทีนี้ ขาดบ่ได้ครับเมนูนี้มีซุมื้อให้กินซุมื้อให้ดี ว่าสิผัดหมี่ให้เว้นผัด หมี่กับตำบักหุ่งข้าวปุ้นเบิดบ่แม่ กินเบิดแล้ว
เอาเบิดหลายคนละ
อยู่ไสนี่วะ
รถไถมัน
นาวลงไปแล้วรถฮอเมาเลยฮอบิ๊กบิ๊ก ครับตำบักหุ่งสิกินกับปิ้งปลาอีฮื้อมื้อนี้ แซ่บแน่นอนเลย ปลาอีฮื้อ เลยพาเอิ้นหยังปลาอีฮื้อ
ปลาหมึกทะเลเนาะ
บ่ คนเจ๊กบ่พาเอิ้น
ตะวันนอกเอิ้นปลาอีฮื้อ
บ่ เดี๋ยวปลาอีฮื้อ เอาตอกแตกหมดแม่ ผมตอกแตกนะ
แต่ก็สร้างหัวมัน
ฝนบ่ตกไปขายของดีได้อบ่แม่
ขายดีอยู่มันบ่ได้ของไปขาย
บ่ได้ไปขาย
ที่บ้านจะบ่ได้ขาย
โอ้ย คือจะขายบ่เฮ็ดไปขายพุ่น
ฟ้าวผม เฮ็ดยองๆแงกๆเนาะ
เฮ็ดหลายอย่างมันเน่าบ่
ขายก็เสียของ ขายบ่หมด
ปิ้งเบิดเลยบ่นี่
บ่ได้วิ่งหลายว่าป้อนหลานได้ไหมล่ะ
ปิ้งจักหกตัวเนาะ สี่คนบ่ สองสี่แปด ปิ้งแปดตัว คนละสอง
โอ้จะเป็นแบ่งไว้คักเนาะ
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดตัวนึงไง อิ่มอยู่
โอ้ยนี่กินมื้อบ่อยาก
ปิ้งปลาเค็งคือบ่อุ่นมาปิ้งปลาเค็งอะ
ค่ะ
โจ๊กบาทปลาเค็งตัวซ้ำ
ตรงนี้20 บาท
20 บาท 40 บาทตัวน่ะสองตัว เขาลดให้บ่
ลดถึง30 บาท
ลดให้30บอกว่าใส่ตอนปลาแดกให้แหน่ว่าฝากตอนปลาแดกเลย ได้ของโปรดเลย แซ่บบ่
ใส่ก็ใส่ เข้มก็ปานใด
เอาใส่ละสันเดี๋ยวสิเข้ม มา ดูดนิ้วจุกๆนี่แหละ พอนั่งเบิ่ง YouTube อยู่บ่เตรียมอัน ผักให้เลยผักสดบ่มีเลย มะเขือนี่แม่มีอยู่บ่
นี่ผักใส่อยู่นี่แบบครับ
ใส่ดิบๆเลยบ่จัดการ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่นี่
เฮ็ดไฟยังไงคือจะมาฟดเถอะ
มันโฟดโดนแล้วมันแตกที่คนตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ มันสิยึงบ่มันบ่สุกนี่
อืม
เอาออกมาซั่นมันมีอันสมไปเออสุกละ นี่เอามาไก่ได้ไหมล่ะ เรียบร้อยครับ ฟดแล้วแม่ฟดแล้ว
คนแล้วก็บ่ให้สุก
สุกยากมากเลย
สุกง่ายแล้วแต่ตัวมันสุกๆมันจะมี
ทิ้งไปอีกฮื้อพอ นี่บักโม่พร้อมบ่กินจักเที่ยร้อนกระสู นี่ครับแม่สิล้างแล้วก็นึ่งไว้เฮ็ดเป็นถุงละแกงละแกงไว้ถ้ากินโดนๆไปกินหน้าหนาวหน้าร้อนอีก ไว้ตู้ก็ไปตากแห้งไว้บ่แม่ นี่ครับแม่ซื้อมาโลร้อย ถูกหลายถูกหลายจนได้มานึ่งไว้ เราถือเห็ดเผาะฝายกับเห็ดเผาะแก่ส่วนมาก เรียบร้อย
เสียบเสียบมันมีรสชาติในปากมันเลย ปากหนาๆตั้งแต่เช้า
ปิ้งสมก็เรียบร้อย มันบ่สบายบ่แม่
เขารู้รสชาตินี่ มันกินคนละฟิวสารพิษ
อันนี้แกงเห็ดเผาะนี่ก็เสร็จแล้วครับใส่ดาวอีตูลงไปแล้วก็จบเลย แล้วรอเบิ่งตอนกินปิ้งปลาหมึก
นี่นะ โอเค